สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ห้องสมุดประชาชนอำเภอแม่ใจนะคะ จะมาสอนวิธีการเข้าใช้บริการห้องสมุดประชาชนออนไลน์ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็เข้าไปตรง Google นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า สำนักงานกศน.จังหวัดพะเยาเลือกเข้าไปเลยนะคะ ค่ะ ก็มันจะ ขึ้นมาเป็นอันแรกเลยนะคะ เลือกตรงนี้เลยค่ะ เข้ามาอยู่ตรงหน้าจอ เว็บไซต์ของห้องสมุด ขออภัยค่ะ เว็บไซต์หน้าจอของสำนักงานกศน.จังหวัดพะเยานะคะ จะมีแบนเนอร์อยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ให้เรากดตรงนี้ค่ะ e-library กศน. จังหวัดพะเยา นี่เราก็เข้ามาอยู่ใน ส่วนของหน้าจอห้องสมุดในสังกัดทั้ง 9 แห่งนะคะ ค่ะ ตามอำเภอนะคะที่ มีอยู่ในจังหวัดพะเยานะคะอย่างเช่นห้องสมุดประชาชนจังหวัดพะเยาหมายถึงห้องสมุดประชาชนอำเภอเมืองนะคะ ห้องสมุดประชาชนอำเภอเชียงคำ ห้องสมุดประชาชนอำเภอปงเป็นต้นค่ะ ท่านสามารถที่จะเข้าไปดู เว็บไซต์นะคะ รายการหนังสืออีบุ๊กของห้องสมุดทุกแห่ง ในสังกัดได้เลยนะคะ แต่ตอนนี้เราจะเข้ามาที่ห้องสมุดประชาชนอำเภอแม่ใจค่ะ กดไปนะคะ นี่คือหน้าจอนะคะของห้องสมุดประชาชนออนไลน์อำเภอแม่ใจค่ะ ท่านสามารถติดต่อกับบรรณารักษ์ได้ด้วย Messenger ตรงนี้เลยนะคะ ก็แค่กดมาตรงนี้ค่ะ แชทด้วยชื่อกับห้องสมุดประชาชนอำเภอแม่ใจนะคะแต่ทีนี้เราจะปิดไปก่อนค่ะ เอาละค่ะ คราวนี้ จะแนะนำหน้าจอนะคะ <coughs> ตรงนี้นะคะจะเป็น ข้อมูลเกี่ยวกับห้องสมุดประชาชนนะคะ ก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับ มันจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับประวัติของห้องสมุดนะคะ แล้วก็ บุคลากรค่ะ สำหรับตรงนี้นะคะจะเป็นแบบสำรวจความคิดเห็นนะคะ ซึ่งน่าสามารถ ให้คะแนนนะคะ ความพึงพอใจต่อการใช้บริการของห้องสมุดโดยปกติและห้องสมุดประชาชนออนไลน์ได้ค่ะ ท่านสามารถที่จะสมัครสมาชิกห้องสมุดประชาชนออนไลน์ได้นะคะ นี่ค่ะ คราวนี้เรามา ดู ข้อมูลข้างล่างกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ท่านสามารถจะค้นหาหนังสืออีบุ๊กนะคะ จากชื่อเรื่องตรงนี้นะคะ แล้วก็ชื่อผู้แต่งนะคะเพียงแค่ท่าน ใส่ข้อมูลตรงนี้ค่ะ แล้วก็ค้นหาไปเช่นเกร็ดความรู้เรื่องวันครู ค้นหาซิ สิ่งที่ได้คือ โอเคไม่มีหนังสือนะคะ เอาใหม่ค่ะไปที่หน้าจอหลัก เอาละค่ะสำหรับหน้าแรกนะคะก็จะมีหนังสือตามหมวดหมู่หนังสือ e-book นะคะเป็นหนังสืออ่านฟรี นะคะยกตัวอย่างนะคะ หมวดหมู่หนังสือวรรณกรรมนวนิยายเรื่องสั้นนะคะหมวดหมู่หนังสือสุขภาพและอาหารศาสนาจิตวิทยาการท่องเที่ยวกีฬาศิลปะเป็นต้นนะคะส่วนด้านนี้นะคะด้านนี้จะเป็นตรงนี้นะคะ จะเป็นหน้าปกของหนังสือค่ะเช่นเล่มนี้ถ้าเราจะกดอ่านแล้วก็ไปกดตรงหน้าปกได้เลยนะคะ ท่านสามารถจะเปิดอ่านอีบุ๊กตรงนี้ก็ได้นะคะ จะดาวน์โหลดก็ได้นะคะท่านสามารถที่จะแชร์ข้อมูลไปที่ Facebook ก็ได้ใน LINE ก็ได้สามารถปริ้นเป็น QR code ค่ะเพื่อเผยแพร่ต่อได้นะคะ เอาละค่ะ สามารถกดตรงนี้ก็ได้ค่ะเราลองกดดูนะคะ ก็จะเป็น ข้อมูลหนังสือ e-book ที่ เป็นลักษณะฟลิปนะคะเป็นหนังสือ e-book แบบฟลิปค่ะ สามารถที่จะเลื่อนเปิด อ่านหน้าจอโดยการเลื่อน เมาส์หรือคลิกไปตรงนี้ได้ค่ะ เอาล่ะ นี้เป็นเรื่องกับคำคมเกี่ยวกับการอ่านนะคะ อ่านไปทีละแผ่นทีละแผ่นแบบนี้ค่ะ เอาล่ะค่ะ อันนี้คือหน้าปกหนังสือแต่ละเล่มซึ่งเป็น หนังสือใหม่ๆนะคะล่าสุดที่ได้นำเข้าไปในเว็บไซต์ของห้องสมุดค่ะ นอกจากหนังสืออีบุ๊กแล้วตรงนี้นะคะก็ยังจะมีหนังสือเรียนนะคะหนังสือเรียนกศน.ค่ะ สำหรับนักศึกษากศน.นะคะ มีข่าวประชาสัมพันธ์นะคะก็จะมีการติดตามข่าวสถานการณ์โควิดนะคะมีประวัติศาสตร์จังหวัดพะเยาค่ะสามารถอ่านได้หนังสือพิมพ์วารสารนิตยสารนะคะ สื่อหายากนะคะ เข้าไปดูได้ค่ะส่วนด้านล่างนะคะด้านล่างจะเป็นสื่อวิดีทัศน์นะคะหรือเป็นคลิปวิดีโอ ที่เป็นเรื่องทั่วๆไปเลยนะคะ จะแบ่งหมวดหมู่ออกเป็นนะคะคลิปวิดีโอสำหรับเด็กนะคะ คลิปวิดีโอเกี่ยวกับอาชีพคลิปวิดีโอเกี่ยวกับผู้ใหญ่นะคะแล้วก็คลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับนักศึกษากศนนะคะระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลาย นอกจากนี้ก็ยังมีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ นักศึกษาผู้พิการหรือคนพิการนะคะสามารถอ่านหรือเข้าไปดูได้ เอาค่ะลอง คลิกเข้าไปดูนะคะ เช่นเคยนะคะ สามารถที่จะแชร์ไปใน Facebook หรือใน LINE ก็ได้นะคะ จะเข้ามาอ่านก็มากดตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นคลิปวิดีโอนะคะที่ได้รวบรวมนะคะ ที่น่าจะมีประโยชน์กับนักศึกษาหรือ ประชาชนทั่วไปนะคะ ได้ฝึก ภาษาอังกฤษหรือฝึกเกี่ยวกับอาชีพนะคะ หรือเรื่องทั่วๆไปค่ะ เอาละค่ะ ค่ะ วันนี้ก็จะขอแนะนำ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรสามารถที่จะติดต่อวรรณรักษ์ได้ โดยการใช้ช่องทางนี้ค่ะ Messenger นะคะ แชทต่อด้วยชื่อของห้องสมุดประชาชนออนไลน์นะคะ สามารถพูดคุยหรือสอบถามกันมาได้ค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ